โฟร์ดีบ็อกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม GRANDPA Run ทรี ดี นะฮะ เป็นเกม อ่าบนเว็บ วาย แปด อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่เกมแนวนี้นะครับ ที่อยู่ใน channel CooGamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองมาดูว่ายอดคุณปู่นักวิ่งของเราเขาจะวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ โอเค ก็มีการเลือก save นะครับ online save ไว้นะครับ แล้วก็ local server คือเอาไว้ในความจำเครื่องนะครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค มีการเลือกปรับ setting นะฮะ ตั้งค่าอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวเรามากด play ไปพร้อมๆกันนะฮะ อ่า คุณปู่ออกวิ่งนะฮะ เจอหนุ่มๆวิ่งตามหลังนะครับ ไม่รู้ว่าคุณปู่จะสามารถรอดพ้นไปได้หรือไม่ คุณปู่บอกอย่างน้อยก็มีใจมานะฮะ กดซ้ายกดขวา โอ้โห ถังนี่เป็นจุดเชื่อมเลยก็ว่าได้นะฮะ มีเพชรด้วย เมื่อกี้ผมลืมเก็บเพชรบ้าเอ้ย พลาดไปเยอะเลยเนี่ย ว้าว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 เฮ้ย เกือบได้แล้วสมบัติ อ้าวเรียบร้อยครับ ตอนนี้ วิ่งเร็วแรงทะลุจรวดฮะ อ่า ค่าพลังนี่ใจมาสุดๆ อ่า life point นี่ห้าร้อยเลย นะฮะ โอเค ตอนนี้พลังหมดแล้วนะครับ เร็วเหมือนจรวดเมื่อกี้ หายไปไหนไม่รู้ พลังอยู่กับขุมทรัพย์ พลังจงสถิตอยู่แก่ข้า โอ้ย คุณปู่ใจมาสุดๆเลย โอ้โห คุณปู่ไปรีบไปครับ เชื่อผม ผมเชื่อว่าคุณปู่วิ่งไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน คุณปู่จีต้องใจมากว่านี้ครับ อ่า คุณปู่มีแรงดึงดูดนะฮะ ดึงดูดเพชรนะครับ ดึงดูดสมบัติด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะฮะ เอาเพชรไม่ไปเลยเมื่อกี้ เอามีรถด้วย เช็ดดก เช็ดรกเลยทีเดียว โอ้โห ได้แต้มนะฮะ สมบัติรู้สึกจะได้เงินเพิ่มนะฮะ อ่า ไปไปไปคุณปู่ ผมเชื่อคุณปู่ทำได้ โห เมื่อกี้มีจรวดครับ แต่ไม่ได้เก็บกำเลย ยังไงดี ยังไงดี ไป อือหือ กระโดด ข้ามทางม้าลายกระโดดข้ามถังขยะครับคุณปู่ แน่นอนครับ คุณปู่ไปเลยคุณปู่ เดี๋ยวนะ โอ้โห รถชนคุณปู่ โดนจับเลยฮะ ไหนดูซิว่าร้านอัปเกรดมีอะไรบ้างนะฮะ มีอัปเกรด custom นะฮะ ชุดของคุณปู่นะฮะ โอ้โห แล้วก็มีอะไรอีก power นะฮะ ก็เรื่องของการวิ่งอะไรนะฮะ อัปเกรดความเร็วคูณสองด้วยเพชรนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามา ลุยต่อเลย มา คุณปู่ ไปต่อครับคุณปู่ เชื่อผม พ่อหนุ่มที่ตามอยู่นี่ต้องคิดว่าคุณปู่เป็นโจรแบบมาขโมยของอะไรเนี่ย ความจริงคุณปู่เป็นคนดีใช่ไหมครับ ที่คุณปู่หนีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไร คุณปู่ไม่ได้กลัว แต่ว่าคุณปู่แก่แล้ว คุณปู่ไม่อยากเถียงกับเด็กๆใช่ไหมครับคุณปู่ คุณปู่บอกเขาไปสิครับ ปู่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากอะนะ บอกเลยว่าใจมาเออโดนจับอีกแล้ว เอ๊ะรู้สึกว่าคุณปู่โดนจับเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนเขาขโมยของนะรู้สึกว่าจะเป็น พวกที่มาจากโรงพยาบาลบ้าหรือเปล่ามาจับเราอะไรเงี้ยเราหนีออกมาจาก มูลนิธิอะไรงี้หรือเปล่าน่าจะเป็นมูลนิธิคนชราเราหนีออกมาเขาเลยมาตามเราใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโดนจับอีกแล้วปู่ทำผิดอะไรเนี่ยฮะจับปู่บ่อยจัง เดี๋ยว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 ให้ปู่วิ่งก่อนปู่ปู่จะวิ่ง โถ่เอ้ยทำไมไม่ให้ปู่วิ่งล่ะ ปู่อยากจะวิ่งไปได้ไกลที่สุดเลยปู่อยากไปหาสาวๆนะโตนมเยอะๆนะดุดันดี ถ้าไม่โตนมเนี่ยแสดงว่าไม่ดุดันเลยนะเนี่ยปู่บอกเลยว่ามีปู่มีความสไลด์ในตัวด้วยร่างกายเนี่ยอยากแข็งแรงเหมือนเด็กหนุ่มอายุสิบแปดนะนะโอ้โหเรียบร้อยโดนพลพลเมืองดีจับตัวไปเอ้ยไม่ใช่โรงอ่าเด็กหนุ่มน้อยนะจากโรงพยาบาลบ้าน่าจะโรงพยาบาลพักคนชราหรือจะอะไรก็ช่างมันก็แล้วกันนะ โอเคลูกปู่จะรีบไปแล้วตอนนี้ใจมาสุดๆเลยเนี่ย ปู่จะไปด้วยหัวใจของปู่เลยทีเดียวนะปู่ไปด้วยหัวใจให้เราร้อน เคยกลัวใครที่ไหนปู่บอกแล้วว่าใจมา ตอนนี้ปู่ก็ไปเรื่อยๆนะ ปู่ไปถึงเอาเจอเหรียญโชคดีมากเลยเนี่ย ปู่บอกเลยว่าใจมาสุดๆแถมยังฉุดไม่อยู่อีกสไลด์หน่อยแล้วเออดีมากเลย เรารู้ว่าไปนะหยุดไปนะไม่หยุดปูนี่รู้สึกบุ้งวิงฟุ้งฟิงสุดติ่งกระดิ่งแมวเช็ดเข้ครัวหล่ามากเลยทีเดียวนะไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวจะเป็นหอบเอาเหนื่อยมากมักลาบหายเหนื่อยอะไรที่ลาบไม่หายก็ไม่รู้อยากหิวพูดแล้วหิวเลย อะโถเอ้ยอปฏิเถเถนาโดนชนเฉย ปู่ว่าลองเอาไปอัปเกรดที่เงินยังไม่พออีกแล้วเนี่ยจนเหลือเกิน เอาเป็นว่าขอใหม่อีกทีแล้วกันปู่จะเก็บเงินให้สะสมให้ได้ครบนะจะได้ซื้อเสื้อไปหาสาวๆสวยๆเอากำ ปู่กดไม่ทันโทษที sorry again ปู่จะไปอีกรอบอะนะไปด้วยหัวใจเราร้อนเลยคราวนี้ ปู่จะไปด้วยตัวของปู่เองปู่หลบปู่หลบแล้วปู่เออปู่ไปเองเลยนะ ชั่วโมงนี้ปู่ใจมาสุดๆปู่พุ่งไปแล้วเร็วแรงทะลุนรกยิ่งกว่าฟ้าเจ็ดไปแล้วตอนนี้ ปู่ไปแล้วใจมาสุดๆฉุดไม่อยู่โอ้โหปู่เอาสมบงสมบัติไปหมดเลยนะปู่อยากได้แล้วความเร็วทะลุฟ้าเจ็ดเนี่ยยิ่งกว่าพระเอกอีกนะ ปู่บอกเลยสมัยหนุ่มๆเนี่ยปู่เนี่ยดุดันมาก่อนนะนะไม่อยากจะคุยแต่ขอคุยหน่อยแล้วกัน โอ้โหตอนนี้ปู่วิ่งมาราธอนสี่ร้อยเมตรแต่ปู่ไม่เอาเพชรเลยคิดดูเพชรหายไปต่อหน้าต่อตาปู่ทั้งที่ปู่ควรจะเอียงไป ถามว่าปู่ควรจะเสียใจไหมก็แน่นอน ปู่ควรจะยืนยิ้มเหรอในขณะที่เพชรปู่หายไปเนี่ยไม่ได้เลย ปู่บอกเลยว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ มันเซ็กซี่เราร้อนเกินไปบางทีปู่ก็ได้เพชรมาอีกอันหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ปู่รู้สึกว่าเหมือนมันหลอกลวงแต่ไม่เป็นไรปู่จะเอาของข้างหน้าโอ้ยปู่โดนจับแล้ว เงินปู่ตอนนี้มี สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ขาดอีกนิดเดียว ปู่จะเก็บเหรียญไปนะ ปู่จะเก็บไปเรื่อยๆปู่จะหาของให้เจอเพชรเนี่ยมันเป็นของที่ล้ำค่าซะเหลือเกินจากหัวใจของปู่เลยว่างั้นเถอะ แต่ปู่เนี่ยบอกไว้เลยนะว่าปู่เนี่ยเป็นแชมป์วิ่งมาราธอน สี่ร้อยคูณสี่ร้อย เมตรชายโรงเรียนมาก่อน ไม่อยากจะคุยแต่ก็คุยไปแล้วอะนะ ปู่อยากจะบอกว่าความรักของปู่เนี่ยมีให้กับหลานๆทุกคนด้วยความรักของปู่ยาสว่านิโกเฮ้ยไม่ใช่ โทษทีนะปู่พูดเล่นเมื่อกี้นะเมื่อกี้คิดซะว่าลืมๆมันไปซะความจริงปู่ก็เป็นคนหนึ่งอะนะติดเลิฟไลแต่ปู่ไม่ได้ชอบสาวๆปู่ชอบลามะอะนะ ก็เป็นความสุขของคนแก่อย่างหนึ่งที่ได้ดูลามะเลียสาวๆมันเป็นเรื่องที่พีคมากอะนะ บอกเลยว่าใจมาบางทีก็ดูเพลินจนลืมห้ามใจเกือบนอนไม่หลับกระสับกระส่ายไตพิการเอาไงวนมาเรื่องนี้ได้แล้วเนี่ยปู่ล้อเล่นนะไม่มีอะไร ที่ปู่พูดไปอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจนะเด็กๆเอาจริงๆแล้วปู่รักทุกคน รักทุกคนโดยเฉพาะหนุ่มๆมันนะปู่ชอบที่สุดเลยเวลาดูหนุ่มๆถอดเสื้อเต้นโคโยคีเอ้ยโคอะไรนะโคโยตี้หรือบาบาโก้อะไรสักอย่างอะนะก็น่าจะประมาณนั้นเอาเป็นว่าปู่ก็ไม่รู้จักอะไรมากหรอกปู่ชอบหนุ่มๆถอดเสื้อว่างั้นเถอะ มันก็ดุดันดีอะนะจากสายตาปู่แล้วปู่คิดว่ามัน ดูแบบว่าเซ็กซี่อะไรเงี้ยโคอาล่ามากมากโคอาล่าหรือจะโคอาล่าหมีหรือจะเป็นหมีโคอาล่าหรือจะเป็นหมีแพนด้าก็จะดีมากเลย ปู่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกเป็นคนที่อากาศเร่าร้อนนะสงสัยร่างกายปู่ต้องการปะทะอีกอย่างหนึ่งปู่กำลังจะหนีออกจากโรงพยาบาลนะพอลูกหลานไม่ยอมมาดูแลปู่ก็ต้อง พยายามออกไปหาสาวๆนะออกไปหานมสาวๆนมหนุ่มๆก็ดีเหมือนกันแต่บางคนก็หัวนมบอดระวังด้วยแล้วกันนะช่วงนี้ปู่บอกเลยว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างซิกแซกล็อกหลบไปเรื่อยเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตที่ปู่คิดว่าชีวิตมันจะต้อง เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาในชีวิต ปู่คิดว่าปู่วิ่งมาไกลจนขนาดเรียกว่าไงดีล่ะ โอ้โหปู่โดนจับแล้วตอนนี้ปู่มีเงินอยู่แปดร้อยปู่ขอซื้อเสื้อหน่อยสิ ห้าร้อยเลยเหรอ โอ้โหพันสองนี่นินจาชัดๆเอาเป็นว่าปู่ขอซื้อแบบชุดคลาสสิกก็แล้วกัน จากนั้นปู่ว่าจะอัปเกรด power ซะหน่อยนะ เดี๋ยวนะปรับอัปเกรดให้ตัวเองวิ่งเร็วดีไหมเนี่ยโอ้โห ดีมากดีมากแจ่มแมวแล้วโอเค ปู่ไปต่อตอนนี้ชุดปู่ดูดีขึ้นมากไหมล่ะ ดูเป็นหนุ่มขึ้นเยอะใช่ไหมล่ะไม่ต้องชมปู่รออยู่แล้ว ปู่มีความดุดันไปในตัวนะนะมันอยู่ในสายเลือดของปู่เอง ปู่บอกเลยว่าใจไม่ค่อยมาเท่าไหร่แต่ช่วงนี้อยากจะให้ใจมาเยอะๆนะทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ปู่นะชอบปู่แล้วก็อยากให้ปู่ cast เกมนี้ต่อก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะกด subscribe ปู่ด้วยก็ดีถึงแม้จะเป็น channel สำรองแต่ปู่ก็ตั้งใจทำพอสมควรนะนะ โอเค ใครอยากให้ปู่กลับมาในเกมไหนก็บอกได้นะปู่จะพากย์ทั้งวี่ทั้งวันเลย พากย์จนคอแหบคอแห้งไปเลยทีเดียวนะปู่บอกเลยใจไม่มาช่วงนี้ทำไมรถเยอะจังเลยรู้สึกแย่กับพวกถนนจราจรอะไรอย่างนี้ซะเหลือเกินนะ โอ้โหรถเยอะเหลือเกินรถไม่ว่าจะเป็นสองคันสามคันสี่คันหรือว่าห้าคันปู่ก็คิดว่ามันดูพีค ที่มันพีคไม่ใช่เพราะว่ามันรถติดอ้าวโดนจับเฉยมัวแต่พูดเยอะไปโทษที sorry again เอาเป็นว่าที่ปู่จะบอกก็คือที่มันพีคไม่ใช่เพราะว่ารถติด แต่ที่มันพีคสำหรับปู่ในสายตาปู่ก็คือรถมันอยู่ ฝั่งหนึ่งมันก็อยู่สองแถวอีกฝั่งหนึ่งมันก็อยู่แถวเดียวนี่ไงคือความพีคของมันมันอยู่ไม่เท่ากันในแต่ละแถวเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยปู่บอกเลยว่ามันเป็นความโอ้ยโดนป้ายอีกแล้ว รู้สึกช่วงนี้จะโดนจับบ่อยนะโอ้คนแก่ก็เงี้ยแหละร่างกายก็แก่ขึ้นทุกวัน ร่างกายไม่ได้เหมือนสมัยหนุ่มๆนะ สมัยหนุ่มๆเนี่ยนอกจากปู่เป็นเด็กโอ้ยปู่โดนรถทับอีกแล้วไม่น่ากระโดดเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พ่อหนุ่มน้อย โอเคปู่จะเล่าเรื่องราวของปู่ให้ฟังอีกทีก็แล้วกันนะ สมัยปู่หนุ่มๆเนี่ยปู่ชอบใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ real time ชีวิตที่เรียกว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอะไรดีล่ะ เรียกว่าเป็นช่วงอายุของเราก็แล้วกัน ช่วงวัยเรียนทุกคนก็อยากจะมีโอ้ยโดนอีกแล้วยังไม่ทันได้พูดจบเลย ช่วงเวลาที่เรามีความสุขเนี่ย มันสั้นซะเหลือเกินสมัยหนุ่มๆเนี่ยนะปู่กับเพื่อนนะเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หมายถึงว่ามิตรภาพของเพื่อนที่เป็นช่วงเวลาอยู่ห้องเรียนอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดามันค่อนข้างพีคตอนช่วงสมัยที่ปู่เรียนเนี่ยนะไม่อยากจะคุย ปู่เนี่ยได้คะแนนสอบเนี่ยนะ โอ้โหเรียกว่าใจมามากที่ใจมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะที่หนึ่งหรืออะไรนะแต่ใจมาเนี่ยคือแทนที่ จะได้อันดับโลก็โชคดีที่ได้อันดับไม่โลนะ ก็เรียกว่าได้อันดับที่สิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าใจมา เออก็ต้องขอบอกว่าที่ได้อันดับที่สิบแปดเนี่ยมันเป็นเลขที่เท่ากับที่ปู่อยู่เลยนะ เลขที่ที่ปู่อยู่หมายถึงว่าเลขที่ที่ปู่เรียนสมัยนั้นเนี่ยนะน่าจะเป็นช่วงประมาณม สี่ ม ห้าน่าจะประมาณนั้นปู่คิดว่าเป็นช่วงบรรยากาศที่ดีและ finale ที่สุดเด็กๆน้องๆหนูๆที่เรียนเรียนอยู่ก็พยายามตั้งใจเรียนนะ การเรียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญถึงแม้ว่าคณิตศาสตร์เราจะไม่ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องปกติอะนะคณิตศาสตร์ที่ปู่เห็นที่ได้เอาไปใช้เลยนะ หลักๆแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของบวกลบคูณหารเนี่ยแหละใช้เรื่องการเรียนบัญชีตรีโกณมิติหรือว่าหลักฟิสิกส์อื่นๆเนี่ยน่าจะไปใช้ในพวกสายวิทย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะปู่ก็ไม่แน่ใจปู่ไม่ได้เป็นเด็กเรียนวิทย์แต่ปู่เรียนสังคมทั่วไปน่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติชีวิตตราบใดที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ก็คงต้องลุยต่อไปปู่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ปู่อยากจะให้ชีวิตของปู่เนี่ยนะดุดันเสมอชีวิตของปู่ อยากจะลุยต่อไปปู่ก็ลุยปู่เป็นคนที่เรียกว่าใจมาสุดๆนะนะถ้าใจไม่มาคงมาวิ่งแบบนี้ไม่ได้แน่นอนเลยเนี่ยฮะ จะทำยังไงดีกับชีวิตปู่ก็คงจะวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปด้วยหัวใจอเล่าร้อนชั่วโมงนี้เจออะไรก็พยายามเก็บเก็บมาแต่ถ้าเก็บไม่ทันจริงๆปู่ก็คงต้องพยายามกระโดดเก็บหรือฆ่าโหดกระโดดเยมันไปนะ โอ้มันรู้สึกแย่มากให้ตายจะซาล่าชั่วโมงนี้ปู่ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะ วิ่งมาเนี่ยเงินก็แทบไม่ได้เก็บเลย ไม่รู้ทำไมแต่ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชิลที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์แล้วโลกนี้จะจารึกปู่หรือไม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอะนะ ปู่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนหรือว่าคุณจะเล่นเกมนี้ได้เก่งแต่ปู่ก็เล่นในสไตล์ของปู่ก็แล้วกันนะไม่ได้ตั้งใจจะแข่งเอาสกอร์เอาอะไรแต่ปู่อยากเล่นเกมนี้ปู่ก็เลยอยากเราลองเล่นดูมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะการที่เราวิ่งเก็บเหรียญเราไป up power ตรงนู้นตรงนี้นะใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะหรืออยากจะลองเล่นเกมแนวเอาแบบว่าวิ่งเก็บเหรียญเก็บโหลนเก็บลูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวปู่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะปู่เลยบอกเลยว่าปู่ก็เป็นคนใจดีนะ ค่อนข้างที่จะใจดีบวกหน้าตาดีด้วยถุยไม่น่าจะใช่นะเอาเป็นว่าตามนั้นละกันปู่จะ เก็บลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซากเอาเป็นว่าพูดแค่นั้นก็พอแล้วนะ เอาเป็นว่าเราเราถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ลืมแล้วอ๋อเราถึงชีวิตใช่ไหมในช่วงวัยเรียน ปู่บอกแล้วว่ามันเป็นช่วงที่ดีใครที่เรียนอยู่ก็ขอให้เรียนต่อไป นะชีวิตของเราก็มีแต่การเรียนอยู่ในหัว ถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่มีความรู้นะเราต้องหาความรู้เข้ามาในชีวิต ในหน้าประวัติศาสตร์นี้เนี่ยนะความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แม้กระทั่งนอกห้องเรียนก็มีความรู้หลากหลายมากมายที่ให้เราได้เรียนรู้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธรรมชาติต่างๆที่เราสามารถเอามาประกอบเข้าใช้ในชีวิตประจำวันได้เอ๊ะไม่น่าจะเกี่ยวเอาเป็นว่าเรื่องที่ปู่เล่าไปเมื่อกี้มันไม่เกี่ยวกันก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าที่ปู่จะเล่าจริงๆแล้วเนี่ยแก่นแท้ของมันจริงๆเนี่ยนะ ปู่คิดว่ามันไม่มีแก่นแท้เอาเป็นว่า ปู่ก็พูดไปงั้นแหละโอ้ยโดนจับอีกแล้วโอ้โหรอบนี้ปู่ได้เงินแค่แปดร้อยเองเหรอ ทำไมปู่รู้สึกว่ามันดูยาจกจังเลย ปู่จะทำอะไรดีกับชีวิตแต่ว่าเพชรเนี่ยก็เยอะซะเหลือเกิน power up เนี่ยปู่น่าจะบวกอันนี้มากกว่านะ ปู่คิดว่าจะเก็บ costume ไว้โอ้มี costume หลายอย่างเลย โอ้ปู่รู้สึกว่าปู่คงมาสุดทางได้แค่ไอ้สองพันห้าเนี่ยแล้วมั้งหรือไม่ก็พันสองแต่ไม่เป็นไรปู่จะเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะเป็นรอบสุดท้าย เอาไว้หลานๆเผื่อชอบหลานๆก็อย่าลืมนะอย่างที่ปู่บอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแชร์เนี่ยไม่ใช่เก้าอี้แต่เป็นการกดแชร์เพื่อสังคมทุยสังคมก็ไม่เกี่ยวเป็นว่าเป็นการกดแชร์นะแชร์ลิงก์ด้านล่างนี้เลยหากถูกใจหากชอบก็ส่งไปให้เพื่อนๆดูด้วยก็แล้วกันนะปูบอกเลยว่าปูยังคงวิ่งต่อไปด้วยหัวใจเราร้อนหากมีเกมไหนที่เกี่ยวกับปูอีกแล้วก็หรือว่าเป็นแนวเก็บเหรียญที่ปูจะต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้ปูก็คงจะมาวิ่งให้หลานๆดูใหม่แต่หากหลานๆอยากจะดูปูเล่นอีกก็ขอพระท้องมาได้นะเกมนี้ปูเล่นเรื่อยๆบอกเลยว่าใจมา ปูรู้สึกว่าชีวิตมันเพลิดเพลินบันเทิงใจเกินไปปูอาจจะต้องตายไว้ชีววันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกปูยังเสือกตายไม่รู้แหละปูคิดว่าปูวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า ปูคิดว่าน่าจะใจมาสุดๆแล้วนะในหน้าประวัติศาสตร์นี้เป็นอะไรที่ฟิเนเล่โฮเลเล่เต้นแอโรบิกอาลาเฮอูลามาอูลาบูอูลาบ้าอะไรก็ช่างมันเอาแล้วกันเอาเป็นว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยใส่ใจแค่ไม่กี่เรื่องก็พอแล้วนะ เอาเป็นว่าเรื่องที่พูดไปเนี่ยบางเรื่องก็จำไว้ก็ดีบางเรื่องก็ไม่ต้องจำก็ดีบางเรื่องที่จำไว้เยอะๆก็ดีถือว่าเป็นความรู้บางทีมันก็ไร้สาระและก็ไม่มีสาระแล้วก็ไม่มีสาระแล้วก็มีสาระแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอีกเอาโอเคเป็นเอาเป็นว่า ช่างมันก็แล้วกันที่ปูเล่าไปเนี่ยอย่าไปใส่ใจนะเรื่องไหนที่ปูพูดไปแล้วก็ถือว่าลืมมันไปซะถือว่ามันเป็น อะไรก็ได้นะตอนนี้เราก็วิ่งมาจนถึง สองพัน เมตรแล้ว รู้สึกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่เห็นถังขยะอยู่รอบด้านแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าเป็นป้ายนะ ป้ายป้อมที่เราสามารถที่จะดูอะไรได้หลายๆอย่าง ก็ค่อนข้างที่จะพีคเลยทีเดียวปูบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ใจมาแต่ปูก็รู้สึกจะเจ็บคอแล้วช่วงนี้สงสัยจะใช้เสียงความแก่เยอะไป ยังไงก็เดี๋ยวก็ คงจะไม่ตายเร็วๆนี้ใช่ไหม หวังว่าจะไม่ตายนะปู่ยังอยากจะมีชีวิตรอดอยู่แค่กด X ก็จะไม่ตายเอ้ยเนี่ยมันคนละเกมนั่นมันเกมที่ไอโตะแคสลืมไปปะโถเอ้ยแม่เจ้าจำผิดโทษทีนะโทษทีแล้วเราไปพูดถึงไอโตะทำไมเนี่ยพอพูดถึงไอโตะแล้ว เราก็อยากจะเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของไอโตะให้ฟัง ไอโตะเนี่ยนะ เป็นคนที่เรียกว่า เกย์มากพอสมควรเลย โดยเฉพาะเวลาอยู่ในคอนะ ไอโตะมักจะบอกกับโซระว่า โซระ อะไรประมาณนี้ ซึ่งปู่ฟังแล้วรู้สึกว่าไอโตะมันเกย์ขึ้นทุกวันนะ แทนที่ปู่คิดว่ามันจะไม่เกย์แต่ในคอมันกลับเกย์นะ ถึงแม้มันจะเอาไม่เอาไปพูดในคลิปก็ตามทีนะ แต่ว่าช่วงนี้ปู่ก็เห็นมันเล่นเกมแนวเกย์ๆบ่อยน้องๆก็ต้องเข้าใจนะว่าเขากำลังเข้าสู่ด้านมืดแล้ว ไอโตะก็เป็นแบบนี้แหละปู่เข้าใจดีว่าความจริงแล้วนะไอโตะนะกำลังจะเผยท่าแท้มาสาวๆคนไหนที่ ดูไอโตะบ่อยๆก็นะ ระวังตัวกันไว้ให้ดีไอโตะอาจจะไปตุยตูดหนุ่มๆของสาวๆก็เป็นได้ โอเครู้สึกว่าเราจะ ลุยกันมามากพอแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะมีชุดซื้อได้แล้วหรอมั้งเนี่ย เงินยังไม่พอแล้วไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่าลุงก็อัพเอ้ยปูก็อัพเกรดเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะ Speed Tower อะไรเงี้ย โอเคสำหรับวันนี้ ปูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคราวหน้า บ๊ายบายสำลีแปะหัวนะเด็กๆ